สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกสามราศีในเรื่องของการเงินและก็ความรัก เรามาดูกันนะคะ ภายในเดือนมกราคม การเงินและก็ความรักจะเป็นยังไงบ้างนะคะ อ่าในเรื่องของการเงินและความรักเนี่ยดาวศุกร์นะคะ ดูดาวศุกร์ดาวตัวแทนการเงินความรักช่วงนี้ ได้ตำแหน่งเทวีโชคนะคะ หลายๆท่านในเรื่องของการเงินนะคะ ก็จะมีโอกาสที่ดีๆเกิดขึ้นแหละนะคะ รวมไปจนถึงคนโสดในเรื่องของความรัก แต่ทั้งนี้นะคะ ความรักที่เข้ามาในช่วงนี้ ก็อาจจะต้องดูด้วยนะคะ ในช่วงนี้เนี่ย หรือแม้แต่กระทั่งว่าคนที่เอ่อเรียกว่ามีปัญหาในเรื่องของความรักนะคะ ก็ระวังปัญหาด้วยนะคะ จริงๆแล้วแทบทุกราศีด้วยซ้ำไปคนที่มีปัญหาความรักเนี่ยอ่ะทีนี้เรามาดูกันค่ะ ชาวธาตุน้ำนะคะ การเงินและก็ความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้างในเดือนมกราค่ะ ดาวศุกร์จะได้เทวีโชคตั้งแต่ สิบห้า มกราคมเป็นต้นไปนะคะ อ่า มาดูกันนะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ เอ่อหนึ่งธาตุอาจจะมีไม่ตรงบ้างนะคะในการทำนายอาจจะไม่ตรงกับบางท่าน เพราะว่าหนึ่งธาตุสามราศี แล้วก็เป็นการทำนายแบบสาธารณะด้วย ชาวธาตุน้ำค่ะ ช่วงนี้ขยันมากๆนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะมี มีในเรื่องของความคิดไอเดียอยากจะบุกเบิกสิ่งใหม่ๆ โอกาสก็มานะคะ ส่วนโอกาสของคุณเองเงินนะคะ เงินค่ะ คุณกำลังจะมีโอกาสโชคทางการเงิน การค้าการติดต่อเจรจาดาวศุกร์ก็ดาวดาวศุกร์เนี่ยเป็นธาตุน้ำด้วยนะคะ การค้าการติดต่อการเจรจานะคะ กับคู่ค้าคู่ธุรกิจก็นำพาผลประโยชน์ หลายๆท่านอาจจะมีข่าวดีกับคนรู้จักเก่าๆ เครือข่ายเก่าๆ connection เก่าๆ รวมไปจนถึงใครรอคอยเงินเก่าๆ เงินปันผลเงินโบนัสก็จะมีโอกาสด้วยเช่นกัน การทำงานแบบเป็นทีมนะคะ บางครั้งบางคราวเราก็ต้องยอมรับฟังเหตุผลคนอื่นด้วย ใครที่ทำงานแบบเป็นทีมนะคะ ก็จะได้ส่งเสริมกันค่ะนะคะ ส่วนในเรื่องของบ้านนะคะ ในเรื่องของบ้านอาจจะมีเหตุ ใครที่เป็นหัวหน้าครอบครัว ความรับผิดชอบจะเยอะนะคะ ค่าใช้จ่ายก็อาจจะไปเกี่ยวข้องกับบริวารได้เช่นกัน ส่วนในบริวารในที่นี้อาจจะหมายถึงใครที่ทำงานเป็นเจ้านายตัวเอง อาจจะมีในเรื่องการอยากจะได้บริวารใหม่นะคะ ส่วนใครทำงานในองค์กรก็บางทีก็ระวังขัดขัดกับขัดแย้งกับหัวหน้าใหม่ที่เข้ามาได้ไหมได้ หรือคุณอาจจะมีความรู้สึกว่าอุ้ยหัวหน้าใหม่นะคะ ช่วงนี้อาจจะจ้องจับผิดหรือเปล่าอะไรแบบนั้น หรือบางท่านก็แบบว่าการทำงานนะคะ บางทีเข้ากันไม่ค่อยได้ก็มีนะคะ บางท่านอะไรอย่างนั้น หรือแม้แต่ถ้าว่าการตัดสินใจงานใหม่ เพราะบางทีบางท่านเนี่ยการทำงานในองค์กรอาจจะเข้ากันไม่ได้กับคนอื่นอะไรอย่างนั้นก็ได้ด้วยนะคะ ของชาวธาตุน้ำ ส่วนสำหรับในเรื่องของบ้านค่ะ โอ้โห ในเรื่องของบ้านชีวิตความเป็นอยู่นะคะ มีความมั่นคงเกิดขึ้น มีโชคนะคะ บางท่านก็จะมีโชคด้วยนะคะ ของชาวธาตุน้ำเนี่ย หรือช่วงนี้อาจจะมีในเรื่องของการเฉลิมฉลองหรือในเรื่องของเอ่อการไปเที่ยวไปพักผ่อนอันนี้ก็อาจจะมีโอกาสด้วยเช่นกันนะคะของชาวธาตุน้ำส่วนในเรื่องของการงานการค้าการขายอันนี้รับทรัพย์รับเงินค่ะช่วงนี้ลูกค้าเข้ามาส่งผลดีเอื้อประโยชน์คุณนะคะการค้าการขายนอกนั้นคือคนที่ทำงานในองค์กรก็อาจจะมีโอกาสได้เงินเก่าๆเงินกระตกเบิกเงินโบนัสเงินพิเศษเงินค่าคอมอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะส่วนนอกนั้นคือคนที่กำลังตัดสินใจการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลง เพื่อโอกาสอะไรใหม่ๆหรือช่วงนี้คุณอาจจะต้องมีการสะสางอะไรเก่าๆด้วยเช่นกันนะคะส่วนชาวธาตุน้ำค่ะ บางท่านมีเกณฑ์ตัดสินใจนะที่จะไปไกลก็มีนะคะเพราะบางท่านอยากจะตัดสินใจไปไกลๆด้วยเช่นกันแต่ในที่นี้มันหมายถึงโอกาสงานใหม่บางท่านจะอยากจะทำอะไรใหม่ๆบางท่านอาจจะรู้สึกว่าเบื่อหน่ายเบื่อเซ็งก็ได้ นะคะตรงนี้ด้วยการตัดสินใจทางเลือกใหม่ๆหรืออารมณ์ประมาณว่าคุณจะต้องมีเหตุมีแนวโน้มการตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างด้วยเช่นกันนะคะ ส่วน ช่วงนี้ค่ะบางทีนะคะ อาจจะมีเพื่อนไม่เข้าใจเราบ้างนะนะคะหรือลูกน้องอะไรอย่างเงี้ยไม่เข้าใจเราอะไรแบบนั้นก็มีนะ นะคะส่วน ความรัก นะความรักค่ะคู่รักครอบครัวจะมีโชคกับคู่นะคะอันนี้โดดโดดเด่นมากๆนะคะหรือจะมีโอกาสอะไรใหม่ๆที่อยากจะบุกเบิกร่วมกันได้ด้วยนะคะค่าใช้จ่ายต้องมีอยู่แล้วนะคะค่าใช้จ่ายกับบริวารหรือช่วงนี้คุณอยากจะกลับมาควบคุมค่าใช้จ่ายรายรับรายจ่ายได้ด้วยเหมือนกันนะคะของชาวธาตุน้ำ สำหรับคนที่มีปัญหาความรัก อืมการปกปิดการปิดบังการซ่อนเร้นมันจะถูกเปิดเผยนะใครที่มีปัญหาความรักเนี่ยนะคะตรงนี้หรือคุณอาจจะต้องตัดสินใจบางอย่างก็ได้นะคะตรงนี้ถ้าใครใช้คู่ต่อกันให้ปรับความเข้าใจกันใครที่ใช้คู่ต่อกันเนี่ย ก็อาจจะมีโอกาสได้กลับมาปรับความเข้าใจกันใครไม่ใช่คู่บางทีนะคะก็อาจจะหมายถึงความลับตรงนี้มันไม่มีในโลกด้วยนะคะหรืออารมณ์ประมาณว่า คนของคุณ เขาไปมีทางเลือกของเขาเขาคิดว่าคนที่เขาเลือกคนคนนั้นอาจจะเป็นคู่ของเขาก็ได้เป็นคนที่เขาหวังก็ได้นะคะส่วนหนึ่งสำหรับชาวโสดมีโอกาสพบรักค่ะชาวโสดเสน่ห์แรงเนื้อหอมมากๆนะคะชาวโสดเนี่ย อ่าทีนี้เรามาดูกันนะจะได้รักที่เข้ามาส่งเสริมด้วยนะคะหรือคุณเนี่ยเจอคนปากหวานแพรวๆแล้วล่ะถ้าใครที่ที่เจอคนปากหวานแพรวๆเนี่ยคำพูดคารมคมคายเนี่ยอ่าบางทีคุณก็อาจจะไม่แน่ใจว่าเขาจะมาจีบเราจริงไหมจะมาชอบเราจริงไหมด้วยเช่นกันทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าชาวธาตุน้ำ นะคะเงินค่ะนะคะอ่ามาขยายเรื่องของการเงินและความรักกันอันนี้คือเปิดมาสำหรับแรกเนี่ยเป็นภาพรวมก่อนนะครับเป็นภาพรวมชีวิตของคุณจะต้องเจออะไร มาดูในเรื่องของการเงินการทอง ชาวน้ำเป็นไงบ้าง การเงินของท่าน เงินนะคะ โอ้โหการเงินโชคใหญ่มาชาวน้ำมีโอกาสรับทรัพย์รับเงินรับโชคใครรอคอยเงินอะไรอยู่ก็จะมีโอกาสได้เงินที่คุณคาดหวังอาจจะเป็นเงินมาจากการที่คุณรีบเร่งรีบปิดจ็อบปิดงานของคุณก็ได้บางท่านทำงานเหนื่อยมาทั้งปีแล้วก็ต้องได้เงินพิเศษค่ะนะคะบางท่านอาจจะได้โบนัสได้อะไรพิเศษเกิดขึ้นได้นะคะในช่วงนี้การเงินได้มานะคะราบรื่นค้าขายก็ราบรื่นแต่มีเหตุจ่ายออกนะคะช่วงนี้จ่ายออกเงินรั่วไหลค่ะช่วงนี้จะจ่ายออกเงินรั่วไหลเก็บเงินไม่อยู่ด้วยนะคะในช่วงนี้หรือจะต้องมีเหตุต้องจ่ายอะไรแบบนั้นหรือค่าใช้จ่ายการเดินทางอะไรของคุณก็ได้นะคะตรงนี้ส่วนหนึ่งหรือจะเป็นค่าใช้จ่ายในเรื่องของแบบว่าการลงทุนได้ด้วยนะคะทำบ้านซ่อมบ้านปรับปรุงบ้านได้ทั้งนั้นซื้อของใหม่เข้าบ้านค่าใช้จ่ายเครื่องมือสื่อสารได้ไหมได้นะคะตรงนี้มีเหตุต้องจ่ายค่ะมีเรื่องความจำเป็นจะต้องจ่ายหรือเป็นการจ่ายในเรื่องของรูปแบบเคลียร์สะสางภาระหนี้สินอะไรของคุณหรือเปล่านะคะแต่ตรงนี้มันเน้นในเรื่องของบ้านนะนะคะเน้นในเรื่องของบ้านหรืออ่าในเรื่องของการเงินนะคะมองในมุมดีด้วยคุณอาจจะมีโอกาสแหล่งเงินใหม่ๆเกิดขึ้นการตัดสินใจเปลี่ยนแปลงตัวเองคือโอกาสช่องทางแหล่งรายได้ใหม่ๆที่จะส่งผลความก้าวหน้าความสำเร็จความเจริญนะคะตรงนี้ด้วยชาวธาตุน้ำการค้าการติดต่อการเงินก็มีลูกค้าเข้ามาค่ะทั้งเรามองว่าเป็นลูกค้าลูกค้าตรงนี้อาจจะเป็นได้เครือข่ายเก่าๆ connection เก่าๆและลูกค้าใหม่ด้วยนะคะตรงนี้เหมือนกันนะเอ่อแล้วก็ช่วงนี้ต้องบอกก่อนว่าเงินมีเข้ามาสะพัดแต่เหลือเก็บน้อยนะคะช่วงเดือนนี้เข้ามาสะพัดแหละแต่จะเก็บแบบมันเก็บน้อยนอกนั้นมันจ่ายออกนะคะจ่ายออกทั้งนั้นเลยส่วนบางท่านมีเหตุค่าใช้จ่ายกับเครือญาตินะคะตรงนี้ก็ส่วนหนึ่งหรืออยู่ดีต้องมีเหตุค่าใช้จ่ายอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะตรงนี้ด้วยค่าใช้จ่ายที่ทั้งจำเป็นและค่าใช้จ่ายนอกเหนือจากความจำเป็นนะคะใครที่ชาวธาตุน้ำช่วงนี้ในเรื่องของการเงินการทองนะคะอ่าถ้าคุณมีลูกหนี้ก็ต้องหมั่นขยันทวงแต่ถ้าใครยังไม่มีก็พยายามนะคะก็ต้องดูด้วยก็ต้องคุยกันดีๆด้วยว่าเอ๊ะถ้าจะมีคนมายืมคุณอ่ะเราก็คุณอาจจะรู้สึกว่าต้องมีข้อตกลงหน่อยนะนะคะตรงนี้แล้วก็อาจจะมีเหตุในเรื่องของเขาเรียกว่าเหตุในเรื่องของค่าใช้จ่ายที่ไปเกี่ยวข้องกับพวกบริวารอะไรอย่างนั้นก็มีค่าใช้จ่ายการเข้าสังคมก็ยังได้เขาก็เรียกว่าค่าใช้จ่ายนะคะตรงนี้แต่ไม่ได้มองว่าคุณขัดสนเรามองว่าคุณเงินหมุนสะพัดมากโชคเงินก้อนมาบางท่านได้รับทรัพย์บางท่านได้รวบรวมเงินได้เช่นกันบางท่านมีเงินมาจากการลงทุนเก็งกำไรด้วยนะคะบางท่านได้ลงทุนเก็งกำไรเอาไว้แต่บางท่านมีโชคการเงินจากต่างถิ่นแดนไกลหรือเปล่าอันนี้ก็ส่วนหนึ่งนะคะหรือแม้แต่ทั้งบางท่านอยู่ดีได้โชคกับผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะนะคะอ่าถ้าไม่ใช่ก็คือธุรกิจกิจการการงานของคุณที่คุณเป็นเจ้านายตัวเองที่คุณอยากจะลงทุนอะไรเงี้ยมันจะก่อเกิดความสำเร็จนะคะชีวิตความเป็นอยู่ต้องดีขึ้นต้องมั่นคงขึ้นแต่เพียงแต่ว่า ตอนนี้ นะคะ อาจจะหมายถึงเหนื่อยในการทำงานหาเงินนะเพราะบางท่านเหนื่อยในการทำงานหาเงินแต่ต้องรับผิดชอบกับคนใกล้ตัวอะไรอย่างนั้นอ่ะมันเหนื่อยนะคะตรงนี้ด้วย โอเคหรือคุณอาจจะอยากจะแบบว่าอยากจะทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของคุณดีขึ้นล่ะมันก็มีโอกาสแหล่งเงินทั้งนั้นเพราะเงินเข้ามาตอนนี้มันเป็นโชคนะคะมีเหตุจ่ายค่ะอยู่ดีจ่ายจ่ายรั่วไหลนะคะค่าใช้จ่ายอะไรอย่างเงี้ยส่วน เอ่อ บางทีอาจจะหมายถึงว่า มีใครให้คำมั่นสัญญาอะไรกับคุณเอาไว้แล้วหรือเปล่า แต่ผิดคำมั่นสัญญาอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ด้วยนะตรงนี้ในเรื่องของการเงินนะ มาดูในเรื่องของโชคกันนะคะว่ามีบ้างไหม ชาวธาตุน้ำ โชคมาเจาะรายละเอียดของโชคค่ะ โอ้เงินรั่วไหล เงินรั่วไหล อ่าโชคอาจจะได้โชคเงินอะไรที่มันเก่าๆที่คุณไม่คาดคิดว่าคุณจะได้ก็ได้อันนี้ก็ส่วนหนึ่ง นะคะแต่การเงินบอกเลยว่ารั่วไหลมีค่าใช้จ่ายนะคะชาวธาตุน้ำจ่ายเยอะจ่ายสะบัดด้วยนะคะเงินเหมือนกับเก็บไม่อยู่อ่ะหรือบางท่านอาจจะหมายถึงความคิดมากคิดเยอะว่าเราอยากจะทำอะไรใหม่ๆเพื่อโอกาสการเงินของเราที่มันดีขึ้นอันนั้นก็ส่วนหนึ่งนะคะช่วงนี้ต่อให้คุณติดขัดติดขัดสนการเงินแต่ก็เชื่อว่าคุณก็ยังมีเงินช่องทางอื่นเข้ามาหมุนเวียนนะคะเพราะตำแหน่งเงินเนี่ยมองว่าคุณมีโชคทางการเงินแต่บางท่านหมายถึงการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงในเรื่องของโอกาสอะไรใหม่ๆอาชีพใหม่ๆรวมไปจนถึงใครจะจัดการในเรื่องของเอกสารทรัพย์สินสินทรัพย์หรือคุณมีบ้านให้เช่าอันนั้นก็อีกอีกอีกหนึ่งช่องทางแหล่งรายได้บ้านเช่าที่เช่าคอนโดเช่าได้หมดมันก็คืออีกหนึ่งแหล่งรายได้ที่เข้ามาหมุนเวียนค่าใช้จ่ายนะคะนอกนั้นก็จะมีเหตุค่าใช้จ่ายไปเกี่ยวข้องกับบ้านทั้งนั้นเลย นะคะของคุณเองอะ ทั้งบ้านหรือของผู้ใหญ่ในบ้านอะไรแบบนั้นได้นะคะแล้วก็บางเคสก็มีโอกาส ในเรื่องของความสำเร็จกับงานที่ไปเกี่ยวข้องกับต่างถิ่นแดนไกลนะคะตรงนี้ก็เกิดขึ้นหรืออยู่ดีๆมีงานเข้ามาแบบปุบปับอย่างนั้นก็คือความสำก็คือคุณได้งานนะคะพอได้งานคุณก็ต้องได้เงินนะคะมันก็เป็นโอกาสเป็นโชคของคุณเช่นกันนะคะโอเค ส่วนบางเคสก็ มีในเรื่องของการอยากจะมีคู่หุ้นส่วนใหม่ด้วยนะเท่าที่เห็นนะ นะคะหรือคุณจะได้คู่หุ้นส่วนเข้ามาส่งเสริมล่ะ ใครที่มีปัญหาในเรื่องของคดงคดีความ นะคะก็อาจจะมีในเรื่องของการแบบว่ามีคนเข้ามาช่วยให้คุณต่อสู้ก็ได้ค่ะชาวธาตุน้ำนะคะแล้วก็ช่วงนี้การขับขี่ยวดยานพาหนะอย่าประมาทด้วยอันนี้ฟ้องมาอีกหนึ่งเรื่อง โชคเด่นๆเลยคือการมาจากการทำงานของคุณส่วนหนึ่ง นะส่วนหนึ่ง หนักเอาเบาสู้ส่วนหนึ่ง นะคะแต่บางท่านก็จะมีโชคช่องทางเงินช่องทางอื่นเข้ามาหมุนเวียน ใครคาดหวังเงินเก่าๆต้องทวง นะคะต้องทวงด้วยอย่างยกตัวอย่างหนี้เก่าอะไรอย่างเงี้ยต้องทวงค่ะ นะคะแล้วก็โชคของคุณช่วงนี้ก็คือการทำงานหาเงินของคุณมีความมั่นคงแต่เหนื่อยในเรื่องของค่าใช้จ่าย เหนื่อยเลยล่ะไม่ใช่แต่เหนื่อยอย่างเดียวเงินรั่วไหล นะคะ จ่ายนู่นจ่ายนี่จ่ายนั่นได้ คู่รักครอบครัวความรัก ชาวธาตุน้ำโอกาสกำลังจะเข้ามาอาจจะมีใครสักคนหนึ่งที่หยิบยื่นโอกาสให้กับคุณในเรื่องของแหล่งรายได้แหล่งรายได้และแหล่งโอกาสอะไรใหม่ๆในเรื่องของการทำงานใหม่ๆ คู่รักครอบครัวก็อาจจะมีแนวโน้มการเดินทางชีพจรลงเท้าได้เช่นกันหรือคู่จะเข้ามาส่งเสริมคุณอยู่เบื้องหลังล่ะก็ได้นะคะส่วนบางท่านจะมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงในเรื่องของแหล่งที่อยู่ที่อาศัยและแหล่งทำกิน ได้ถ้าไม่เช่นนั้นก็คืองานค่ะเปลี่ยนงานต้องการงานทางเลือกใหม่ๆงานที่คุณอยากจะเริ่มอยากจะทำนะงานที่แบบว่าตัวเองคิดว่าเอ๊ะอันนั้นมันถูกทางกับตัวเองนะเรารู้สึกว่าเราพึงพอใจอยากจะทำตรงนั้นอะไรแบบนี้นะคุณต้องการอยากจะเรียนรู้คุณต้องการมีประสบการณ์ใหม่ๆโอกาสก็มาด้วยนะคะคู่รักครอบครัวคู่รักครอบครัวใครทำบ้านอยู่ก็จะมีโอกาสบางทีทำบ้านค้างอยู่อะนะคะช่วงนี้ก็ต้องเร่งละเร่งทำให้มันสำเร็จละให้มันเสร็จเสร็จสับๆละก็ได้ทำบ้านสำเร็จใครต้องการรถก็มีโอกาสได้รถ นะคะหรือจะมีเหตุค่าใช้จ่ายไปเกี่ยวข้องกับรถก็ได้คู่รักครอบครัว นะคะค่าใช้จ่ายการเดินทางได้ค่าใช้จ่ายรถยวดยานพาหนะได้ นะคะคู่รักครอบครัวบางทีอาจจะหมายถึงการ เอ่อจะมองว่า ระวังขัดแย้งกับ ถ้าไม่ใช่บริวารก็ ระดับ ญาติพี่น้องอะไรอย่างนั้นด้วยนะ นะคะคู่รักครอบครัวเนี่ย นะคะ ส่วนบางทีก็อาจจะหมายถึง เอ่อ คู่รักครอบครัว ค่าใช้จ่ายสุขภาพด้วยไหมอันนี้ส่วนหนึ่งอะนะค่าใช้จ่ายสุขภาพการที่โดนใครชักชวนอะไรก็ระวังด้วยนะคะการที่โดนใครชักชวนอะไรต้องมีข้อตกลงที่ชัดเจนนะ นะคะตรงนี้ด้วยแล้วก็ที่สำคัญเลยค่ะการเริ่มต้นโอกาสอะไรใหม่ๆงานทางเลือกใหม่ๆถึงแม้ว่าคุณไม่เคยทำแต่คุณก็ทำได้ดีนะคะทำได้ดีด้วยการเรียนรู้หน้างานอย่างเขาเรียกว่าการเรียนรู้หน้างานเป็นไปได้ด้วยดีด้วยดีนะคะบางท่านเรียนรู้งานเร็วอยู่แล้ว นะคะแล้วก็ธุรกิจกิจการการงานช่วงนี้เงินเข้ามาค่ะ นะมีเงินเข้ามาใครที่เป็นนักเก็งกำไรจะมีโชคนะรู้สึกว่าจะเป็นนักเก็งนะเพราะโชคตรงนี้มันเหมือนโชคต่างประเทศอ่ะก็เลยมองว่าคุณไม่น่าจะไปเสี่ยงโชคต่างประเทศหรือเปล่าหรือใครนักเสี่ยงโชคก็ได้อ้าวก็มีโอกาสมีโชคนะคะตรงนี้ด้วย หรือโชคจากใครโชคจาก บางท่านก็อาจจะหมายถึง เอ่อโชค ของใหม่ เครื่องมือสื่อสารใหม่ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยหรือของใหม่เข้าบ้านนะคะอะไรประมาณนั้นค่าใช้จ่ายจะไปกับบริวารจ้ะ ใครที่มีบริวารก็คือค่าใช้จ่ายกับบริวารเลยนะคะตรงนี้ด้วยนะ อ่าส่วนสำหรับคนที่มีปัญหาความรักมาดูกันโอ้โหไพ่ออกมาไม่ค่อยจะเดี๋ยวขอดูหน่อยใครที่มีปัญหาความรักเนี่ยระวังความอึดอัดคับข้องใจต่อกันนะมีอะไรให้คุยกันนะคะ นะคะอ่ามีจุดเปลี่ยนแปลงได้เช่นกันนะตรงนี้เท่าที่เห็นความอึดอัด แล้วก็บางท่านน่ะเงียบหายการติดต่อเงียบหายไปแล้ว นะคะตรงนี้ด้วยมีในเรื่องของการผิดใจกันมีในเรื่องของความหึงหวงต่อกัน บางทีอ่ะเป็นการเข้าใจผิดก็ต้องคุยด้วยเหตุและผลต่อกันดีๆนะคะบางทีมันอาจจะเป็นแค่การเข้าใจผิดหรือมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องการจบ อาจจะไปการเริ่มต้นใหม่กับคนอื่นที่เหมาะสมแล้วก็คู่ควรกว่า นะคะหรืออาจจะหมายถึง ความรักความสัมพันธ์ถ้าคุณอยู่ในความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนแล้วแล้วก็เป็นหนึ่งในคอลเลคชันของเขาแล้วแล้วก็ เขามีการกลับไปพัวพันกับคนเก่าติดต่อกับคนเก่าหรืออยู่ดีๆมีคนเก่าติดต่อมาหาทำให้เกิดความเข้าใจผิดหึงหวงต่อกันก็ได้นะคะอันนี้ก็ส่วนหนึ่งหรือปัญหาปัญหาเก่าๆมันผุดขึ้นมาใหม่ได้ไหมก็ได้ด้วยนะคะตรงนี้ของชาวธาตุน้ำส่วนใครที่เป็นแค่แฟนกันน่ะจะรู้สึกได้อะว่าเอ๊ะทำไมเรากับเขาสุดท้ายท้ายสุดแล้วทำไมความรักตรงนี้มันยังไม่พัฒนาสักทีมันกักกักกันอยู่นั่นนะคะไม่ยอมให้ความชัดเจนสักทีหนึ่งทั้งๆที่เราคาดหวังแต่บางทีคุณก็จะรู้สึกได้แล้วแหละว่า เขานะคะไม่ค่อยจะสนใจก็มีนะคะไม่ค่อยจะสนใจก็มีค่ะ ส่วนในบางท่านเนี่ยมีในเรื่องของการหึงการหวงต่อกันนะ การหึงหวงเพราะการปกปิดปิดบังซ่อนเร้นได้นะคะ ตรงเนี้ยแล้วก็ในบางเคส อาจจะมีในเรื่องของการตัดสินใจในเรื่องของนิตินัยนิติกรรมด้วยนั่นคือบางท่าน ถ้าไม่ใช่นั้นตรงนี้ก็ฟ้องมาอยู่แล้วว่าระหว่างคุณกับเขามันมีความรู้สึกว่าเอ๊ะเรากับเขาทำไมไม่ไม่ค่อยจะเหมาะสมกันสักเท่าไหร่เลยนะคะไม่ได้ส่งเสริมกันสักเท่าไหร่เลยก็ได้มันไม่ได้เป็นดวงส่งเสริมกันนะ มีความมีทางเลือกใหม่ค่ะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องการอิสระ ไม่ต้องการการผูกมัดไม่ต้องการการควบคุม อีกฝ่ายหนึ่งก็ยังอยากจะพยายามยังมีความหวัง แต่อีกฝ่ายหนึ่งกำลังจะพยายามจะไป นะคะเหมือนคนเหมือนเขาเรียกว่าอะไรชักเย่อนะคะตรงนี้มันก็อาจจะหมายถึงการตัดสินใจยอมรับความเป็นจริงแล้วว่าความรักที่เราคาดหวังเนี่ย มันก็คงยากนะคะที่มันจะได้ไปต่อส่วนใครที่ห่างกันมามีปัญหาเกิดขึ้นคุณอาจจะคาดหวังก็ได้ว่าอืมเผื่อมีความหวังสักสักสิบเปอร์เซ็นต์ไหมที่ความรักจะกลับมาคุยกันดีรู้เรื่องแต่ณวันนี้คุณก็รู้สึกได้ว่าไอ้สิ่งที่คุณคาดหวังอ่ะมันแค่ส่วนน้อยนิดเท่านั้นเองอ่ะสุดท้ายที่สุดอาจจะต้องยอมรับความจริง กับสิ่งที่กำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงก็หมายถึงการจบ นะคะได้เช่นกัน ส่วนในบางเคส ถ้าเป็นคู่กันแล้ว ก็ต้องใช้ความอดทนและความพยายามสักวันหนึ่งปัญหาตรงนี้หมดสิ้นไปทุกอย่างมันก็เริ่มกลับมาดีด้วยนั่นคือบางท่านที่มีโอกาสมากๆนะคะที่แบบว่าเป็นคู่กันแล้วอะแต่ทั้งนี้ต้องบอกกันนะสภาวะตรงนี้มันเป็นสภาวะของความตึงเครียด มันเป็นสภาวะของว่าเอาแน่เอานอนไม่ได้ นะคะแล้วก็สภาวะของที่ว่าอยู่ในห้วงของการตัดสินใจด้วยนะคะสภาวะตรงนี้นะ แล้วก็ในบางท่านบอกเลยค่ะ ว่ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแหละ วนกลับไปหาใครเก่าๆไม่ทราบได้ นะคะแล้วก็บางคู่ทนอยู่แล้วก็อยู่ทน คืออารมณ์ประมาณว่าอยู่กันเพราะภาระเพราะหน้าที่เพราะรับผิดชอบแต่ในความสัมพันธ์มันมันมันเป็นความทุกข์นะคะมันเริ่มหมดเยื่อใย มาดูชาวโสด ชาวโสดเป็นยังไงบ้างมาดูกันค่ะ ชาวโสดน้ำนะคะ คนโสดรู้สึกว่ามีความหวังและพลังใจมากๆนะในเรื่องของโอกาสความรักบางท่านไร้รักแต่ก็ยังมีความหวังว่าสักวันหนึ่งเร็วๆวันนี้ฉันจะมีโอกาสในความรักบ้างนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกได้ว่ามีคนมาชอบนะ ตรงนี้ด้วยแต่ถ้าใครที่มีคนมาชอบแล้วคุณอาจจะเป็นความกังวลก็ได้ว่า คนที่เขามาชอบอะเขาจะมีความจริงใจไหมอันนั้นก็ส่วนหนึ่งส่วนถ้าคุณไปแอบชอบเขา คุณอาจจะรอว่าเอ้เขาจะรู้เรื่องหรือเปล่าอะไรอย่างนั้นนะหรอไม่ได้ นะคะไม่ได้นะอ่าก็ต้องแสดงความชัดเจนให้เขารู้เรื่องบ้าง ส่วนบางท่านเนี่ยต้องบอกกันนะคะ เอ่อคุณอาจจะรู้สึกว่าคนที่เขามาชอบพอคุณอ่ะ อาจจะมีอะไรที่ปกปิดปิดบังกับคุณหรือเปล่าอันนั้นก็ส่วนหนึ่ง รวมไปจนถึงความรักที่เข้ามา อาจจะมีในเรื่องผลประโยชน์ แต่ถ้าเป็นความรักที่เข้ามาถ้าเขามีคนอื่นแน่นอนค่ะนะคะความรักตรงนี้คุณอาจจะเป็นแค่ความรักหนึ่งในทางเลือกของเขาเช่นกันนะคะเพราะมีเพราะว่าคนที่เขาเข้ามาหาคุณโอ้โหเสน่ห์แพรวพราวคำพูดคารมคมคายมากๆนะคะอ่าไม่คุณกับไม่คุณมีทางเลือกเขาก็ต้องมีทางเลือกเลยนะนะคะตรงนี้มันหมายถึงคนที่เข้ามาจีบคุณเนี่ยเขาอาจจะมีทางเลือกก็ได้ นะคะหรือเขาอาจจะมีอะไรปกปิดปิดบังซ่อนเร้นรวมไปจนถึงถ้าอาจจะเป็นคุณก็ได้ที่คุณมีคนคุยสองคนที่คุณรู้สึกว่า อืมฉันก็ยัง ยังดูดูก่อนอะไรอย่างเงี้ยว่าคนไหนนะคะคนไหนที่แบบว่าจะสามารถส่งเสริมกันและกันได้อะไรอย่างนี้ด้วยนะคะอาจจะเป็นคุณเพราะตรงนี้มันหมายถึงรักทางเลือกนะ นะคะส่วนบางท่านค่ะมีรักใหม่เข้ามาแต่คุณคาดหวังเก่า หรือมองในอีกหนึ่งมุมมองบางท่านได้พบปะเพื่อนเก่า ได้ด้วยนะคะ แล้วก็ รัก ตรงนี้ความรักครั้งใหม่ อาจจะมีถ้ามีคนเข้ามาจีบแล้วความชัดเจนอาจจะมีแต่อาจจะต้องใช้ระยะเวลา อาจจะมีความชัดเจนแหละ นะคะหรืออารมณ์ประมาณว่ามีเข้ามาแต่ไม่ชอบ นะมีเข้ามาแต่ฉันก็รู้สึกว่าฉันไม่ชอบฉันต้องการรอรอรอเผื่อมีคนใหม่เข้ามาอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ มีเข้ามาแต่รู้สึกว่าไม่ชอบอ่ะบางทีเป็นแบบนี้เนี่ยไม่ถูกใจหรือบางท่านน่ะ ที่รู้ว่าไม่ชอบอาจจะเป็นเพราะคนรู้จัก หรือเปล่าอันนี้ก็ส่วนหนึ่งนะคะคนรู้จักด้วยอะไรอย่างนั้นด้วยเพื่อนร่วมงานอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเออฉันไม่ชอบอ่ะอืมฉันต้องการทางเลือกใหม่อะไรอย่างนั้น หรือช่วงนี้ชาวธาตุน้ำ บางท่านหนักกว่านั้น อารมณ์ไปนึกถึงคนเก่าเลยค่ะไปส่องเขาด้วย บางท่านไปส่องถึงคนเก่ายังตัดเยื่อตัดใยไม่ลงเลยอ่ะ ยิ่งไปส่องแล้วเห็น ถ้าคุณไปเห็นเขาไปเริ่มต้นกับความสัมพันธ์ครั้งใหม่อ่ะ มันจะทำให้คุณกลับมาแพนิคเปล่าๆนะถ้าคุณไปส่องเขานะเนี่ยมันเป็นความเสียใจมันเป็นความผิดหวังเพราะบางทีคุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเผื่อเขาติดต่อหาคุณเผื่อเขาอาจจะกลับมาง้อกลับมาคืนดีแต่เปล่าคุณไปส่องเอาไปเจอเขาคุยกับคนอื่นอย่างเงี้ยมันยิ่งทำให้คุณคิดมากคิดเยอะใหญ่เลย นะคะตรงนี้ด้วย ส่วนบางท่านเนี่ยถ้าไม่ใช่ที่โสดเลยสนิทเลยแล้วก็ยังไม่มีใครคุณอาจจะอยู่ในสถานะที่ค่อนข้างจะเลือก นะคะค่อนข้างจะเลือกคือไม่ไม่ไม่ให้ใจใครไปง่ายๆอ่ะเพราะคุณกลัวความผิดหวัง ด้วยเช่นกันนะคะตรงนี้ด้วย หรือ อาจจะหมายถึงเร็ววันนี้จะมีคนเข้ามาแต่อาจจะมาในรูปแบบของ มิตรภาพกัลยาณมิตรหรืออาจจะเข้ามาในรูปแบบของการส่งเสริมกันในเรื่องของการงานหรือธุรกิจก็ได้นะคะหรือจะเป็นการเข้ามาแบบว่า อันนี้มันหมายถึงว่า มันยังไม่มีอะไรที่เป็นเงื่อนไขนะคะยังไม่มีอะไรที่บ่งบอกถึงความชัดเจน ทุกอย่างนะคะมันต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะหรือเป็นความรักที่เป็นผลประโยชน์ค่ะ นะคะตรงนี้ก็ส่วนหนึ่ง โอ้โห การเงินดีๆนะคะช่วงนี้ใครทำอาชีพค้าขายใครทำธุรกิจการเงินเด่นส่วนบางท่านจะมีการตัดสินใจการปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานนะใครทำธุรกิจที่ไปเกี่ยวข้องกับต่างถิ่นแดนไกลจะประสบความสำเร็จมากๆรวมไปถึงพวกงานที่ไปเกี่ยวข้องกับพวกอาชีพการบันเทิงอาชีพแบบว่ากับผู้คนสาธารณะอย่างเงี้ย นะคะด้วยเช่นกันใครรอการปรับโปรโมทปรับโยกปรับย้าย หรือการรองานใหม่ก็มีโอกาสแต่ตรงนี้มันหมายถึงการเงินที่คุณจะมีความสำเร็จค่ะนะคะตรงนี้พูดถึงเรื่องของเงินเพราะฉะนั้นคุณมีเงินเข้ามาแต่คุณมีเหตุค่าใช้จ่ายหมุนเงินเงินรั่วไหลนะคะค่าใช้จ่ายหมุนเงินตลอดเวลาส่วนช่วงนี้ในเรื่องความรักชาวโสดค่ะนะมีโอกาสได้พบรัก แต่ทั้งนี้จริตอารมณ์บางทีคุณอาจจะรู้สึกถึงการหวั่นไหวไปนึกถึงคนเก่าได้ด้วยเช่นกัน นะคะรวมไปจนถึงคุณอาจจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมีรักใหม่เข้ามาแต่ความรักครั้งใหม่ก็ ยังไม่แน่ใจในความรู้สึกของเขาและความรู้สึกของตัวเองได้ ด้วยนะคะ ตรงนี้แต่ถ้าใครไม่มีใครเลยฉันอยากจะเปิดตัวแล้วฉันอยากจะเปิดใจรักใหม่แล้วฉันอยากจะมีรักใหม่เลยนะคะก็มีโอกาสนะก็มีโอกาสในเรื่องของความรักครั้งใหม่ที่กำลังจะเข้ามาด้วยและความรักครั้งใหม่อาจจะนำพาความสำเร็จมาสู่คุณก็ได้ หรือจะมาเข้ามาในชีวิตของคุณน่ะที่ทำให้ชีวิตของคุณเกิดความสำเร็จตรงนี้อาจจะหมายถึงมิตรภาพก็ได้นะคะตรงนี้ด้วยนะ โอเคนะคะเอ่อน่าจะประมาณนี้สำหรับคนที่ มีปัญหา ความรักเนี่ย บางที ไม่อยากจะอะไรเลย นะคะบางท่านก็คาดหวังมากๆเลยกับเอ๊ะทำไมเขาติดต่อมาหาเราไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะใครที่แล้วก็ยิ่งแบบว่าใครเพิ่งอกหักมาเนี่ยจะให้เปิดใจกับใครใหม่ๆก็คงยากแหละบอกเลยค่ะ นะคะใจก็ยังไปนึกถึงใจก็ยังไปส่องเขาด้วยส่องคนเก่าคุณด้วยนะคะก็น่าจะประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวไปส่องเขาอะส่องเขาแล้วคุณไปรู้ว่าเขาไปเริ่มชัดเจนกับใครเนี่ย คุณก็จะกลับมาทุกข์เปล่าๆนะคะเขาเรียกว่า หน้าชื่นอกตมเปล่าๆนะคะตรงนี้อย่าไปส่องถ้าคุณรู้สึกว่าเขาไปชัดเจนกับคนอื่นแล้วแล้วก็ก็น่าจะประมาณนี้ค่ะของชาวธาตุน้ำนะคะกรกฎมีนพิจิกสามราศีแต่สามราศีการเงินเด่นมากๆในช่วงของเดือนนี้ด้วยนะคะก็ขอให้ทุกท่านสุขสมหวังบางท่านถ้ารักไม่สมหวังเอาเงินค่ะเงินก็สมหวังนะคะก็ยังมีเงินสมหวังอยู่ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมากๆนะคะไว้ไปติดตามนู่นละค่ะคลิป อี พี อื่นกันนะคะสวัสดีค่ะ